ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะครับ มาเจอกันในภาคค่ำนะครับ เป็นคลิปพิเศษกันแล้วกันนะ จริงๆ เราก็จะ กะไว้เจอกันในตอนดึกเลยในช่วงไลฟ์เลย ไม่เป็นไร วันนี้ทำคลิปพิเศษ นะฮะ คลิปหนึ่งก็คือเรื่องของโรนัลโด้คัมแบ็กนะครับ มันจะเกิดเอฟเฟกต์ตามมาหรือไม่อย่างไร คุยนิดนึงในฐานะคนทำคอนเทนต์นะครับ แต่ก่อนจะทำเนี่ยผมก็คิดอยู่นานว่า เฮ้ย เรามันเด็กหงส์จะไปแสดงทัศนะเกี่ยวกับ ผีแดงเนี่ย เดี๋ยวมันจะดีไหม <laughs> เฮ้ย มึงอิจฉาละสิ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย กลัวละสิ ออกตัวเลยว่ากลัว อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยฮะ คือ ผมเป็นคนที่ ชอบแสดงทัศนะเกี่ยวกับคริสเตียโน่ โรนัลโด้ประจำอยู่แล้วนะฮะ ผมมองว่านี่คือผู้ทรงอิทธิพลที่สูงลิ่วคนหนึ่งในวงการกีฬาของโลกนะฮะ จับอะไรก็เป็นเป็นผลประโยชน์ไปหมดนะครับ แม้กระทั่งยูโรที่ผ่านมาแค่จับขวดน้ำอัดลมออกจากจอปั๊บหุ้นตกระนาว <laughs> เป็นผู้ทรงอิทธิพล ตัวจริงเสียงจริง นะครับ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะฮะได้นำเข้าผู้ทรงอิทธิพลอย่างมหาศาลเข้าสู่ทีม มันน่าจะเป็นการเติมความความฝันของเด็กที่เพิ่งจะเป็นกองเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รุ่นหลังที่ไม่ได้ทันสัมผัสกับคริสเตียโน่ โรนัลโดหรือคนที่ยังคิดถึงอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนคิดถึงคริสเตียโน่อยู่ตลอดเวลา ได้ฟินกับการที่โดคัมแบ็กไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่เหมือนเรานะทุกวันนี้ก็ยังอยากจะให้ ซีวีจี คัมแบ็กเหมือนกันในฐานะอะไรก็ได้ หรือท่านรองแอคเกอร์ก็ได้อะใครก็ได้ที่เราคิดถึงคิดถึงหลุยส์ ซัวเรสก็ได้มา <laughs> คัมแบ็กอีกสักรอบเป็นไรนะฮะนั่นแหละมันก็คือการเติมเต็มนะตอนนี้เด็กผีก็มีแต่ความยินดีเปรดา happy มีความสุขนะฮะบรรยากาศก็ ชื่นมื่นกันไป นะครับ ผมก็ออกมาพูดแบบทำนองแบบว่าพูดคุยนะฮะแล้วก็แสดงทัศนะที่ตรงๆว่ากันตรงๆเลยนะครับ มันมีมุมหนึ่งนะฮะ ก่อนก่อนหน้าเนี่ยณถึงตอนนี้ก็แล้วแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโมเมนตัมตอนเนี้ย ผลงานกำลังดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆดูปลายปลายในซีซั่นที่แล้วดิผลงานติดเครื่องดีมากด้วยสปิริตทีมสปิริต นะครับ ก็ มีการเพิ่มเติมนะฮะนักเตะที่เรียกว่าสำคัญสำคัญซานโชไงโอ้โหนี่ก็ปิดตำนานที่รอคอยสี่สิบแปดชั่วโมงมาสองปีนะ สอยมาได้บรูโน่ตอนนี้ก็กลายเป็นหัวใจเกมรุก เกมรับก็ได้วารานมาอุดช่องโหว่โอ้โหยืนคู่กับเสริมสางและเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงหลังยืนคู่แม็กควายโอ้โหทุกอย่างกำลังไปด้วยดี นะฮะ ผมจำได้ว่านัดที่แล้วสะดุด แฟนๆนักวิจารณ์ต่างๆยังมองกันอยู่เลยว่าเฮ้ย เราขาดกลางรับว่ะ นะครับ แต่มาวันนี้นี่ตอนนี้มองข้ามปัญหานั้นกันหมดเลย หรือว่าเรามองไม่ถึง <laughs> เรามองกันไม่ถึงเองเออ นะครับ วันนี้คริสเตียโน่ โรนัลโด้ คัมแบ็ก ผมว่ามันคือมีดีมีเสียนะผมว่ามันก็คือระเบิดเวลาลูกนึงจะลูกเล็กลูกใหญ่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมไม่คิดนะว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้คัมแบ็กมารอบนี้เป็นแผนการพัฒนาทีมของนาโอเล่ ผมว่ามันจะเข้าอีหลอบคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ นะครับอาการมันจะหนักหรือไม่ไม่รู้นะฮะมันจะส่งผลระยะยาวนะครับ จะซื้อมาอย่างนี้อย่างน้อยๆมันได้ผลทางการตลาด อ่ะมันก็ใช่เห็นไหมพอแค่มีข่าว ปั๊บหุ้นก็ขึ้นดีดบึ๋งเลยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าได้เบอร์อะไรนะถ้าได้เบอร์เสร็จขายเกลี้ยงแน่นอนเสื้อที่ติดคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยนะ อืม นะมันก็เกี่ยวข้องกันนี่คือเรื่องของ commercial นะครับ อ่ะถ้าเป็นแผนเป็นเรื่องของด้วยเหตุผลของฟุตบอลอย่างเดียว นะครับคริสเตียโน โรนัลโดวัยสามสิบหกปี ถ้าเป็นคนวัยสามสิบหกการซื้อเนี่ยต้องบอกว่าบ้าแน่ๆแน่นอน นะฮะแต่โด ด้วยเขาที่ เป็นคนที่ร่างกายฟิตเปรี้ย นะฮะ เรี่ยวแรงยังดีสถิติการยิงประตูไม่ตกเลย นะครับสามปีกับยูเวนตุสหนึ่งร้อยหนึ่งประตูในหนึ่งร้อยสามสิบสี่นัด บอกอะไรได้เลยว่านี่คุณภาพ แม้ว่าวัยสามสิบหกแล้วลืมเรื่องอายุไปได้เลยตัวเลขลืมไปได้เลย มาแล้วได้ประโยชน์แน่นอนได้แน่ๆฮะประโยชน์ นะฮะ ก็แต่ แต่กับเราก็ผมกลับมานั่งนึกถึงว่ามันมามันได้ผลประโยชน์สั้นๆไง แต่ผลระยะยาวเนี่ย เสียดายคือก่อนนั้นนะผมก็ยังเคยฟังน้องๆหลายๆช่องคุยถึงแผนการพัฒนาทีมของโอเล่กลางแผนมาเลย นะฮะเป็นยังไงการวางแผนระยะยาวนะครับพูดถึงการรีครูทการ เลือกคัดเลือก นะการพัฒนาแบบยั่งยืนอ่ะพูดง่ายๆกำลังสร้างระบบเป็นของตัวเองอยู่เนี่ยนะครับที่อ่าลิเวอร์พูลก็เคยก็ทำมาเชลซีหรือใครก็แล้วก็ทำมันก็เริ่มเป็นรูปร่างมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม นั่นแหละ มันคือมันมันช้าไง ใครบางคนที่มีอิทธิพล ต่อสโมสรไม่อยากรอ นะครับ มันไม่อยากรอ นะมันช้าเกินแกงเลยต้องเล่นอาวุธหนักนะครับนั่นแหละมันก็เลยเป็นการก็เลยแหละหวนกลับคืนของคริสเตียโน โรนัลโด ผมว่ากดดันไหมไม่รู้ดิ ถึงแม้คริสเตียโน โรนัลโดจะเป็นคนที่โอ้สบายรับแรงกดดันได้สบายนะครับ แต่ นะ แต่ต้องพิสูจน์มันต้องต้องต้องเดี๋ยวต้องต้องรู้กันว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดจะ ขับเคลื่อนเป็นอย่างไรแต่ผมมองว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดเนี่ย เขาก็คงยังยิงกระจายต้องมียี่สิบกว่าลูกขึ้นแน่นอน ประกอบกับแนวรุกของแมนยูที่ก่อนหน้านี้นะทั้ง ใครก็แล้วแต่ประกอบกันเนี่ยโอ้โห แนวรุกโหดมาก นะฮะแต่จะวางระบบกันอย่างไรนะครับ ให้เล่นกันได้ไหลลื่นแล้วก็อย่าลืมทีมสปิริตที่ดีๆอยู่มันจะหายหรือเปล่านะครับ แมนยูจะวางโด อย่างไรในสนามมีบทบาทอย่างไรให้ขับเคลื่อนทีมได้ดีเหมือนเดิม นะฮะ นาโอเล่จะเล่นแบบไหนระบบไหนต้องคิดให้ดีมันคือความท้าทายและจะทำอย่างไร ถึงจะไม่ให้ผู้เล่นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลสูงมาก มามีอิทธิพลเหนือผู้จัดการทีม <laughs> และทั้งในสนามนอกสนามคริสเตียโน่ โรนัลโดจะวางตัวอย่างไร นอกสนามอันนี้ น้องๆเขาก็ นะฮะเขาก็จะมีสังคมของเขาอยู่แต่คริสเตียโน่เนี่ย เท่าที่รู้เขาก็คงจะแบบ ใช้ชีวิตระมัดระวังโดยเฉพาะอาหารการกิน ไม่นะ ไม่ใช่เข้าสังคมอะไรนักหนามันจะเกิดช่องว่างหรือเปล่านะฮะซึ่งพูดไปตอนนี้ก็ไม่สามารถพูดได้เพราะว่า เรายังไม่รู้ นะฮะ บรรยากาศมันจะเต็มไปด้วย energy ที่พุ่งพล่าน แน่นอนคริสเตียโน่ โรนัลโดทุกคนก็เห็นอยู่โอ้โห ความเกรี้ยวกราดพลัง ความกระหายในชัยชนะความพลุ่งพล่าน มัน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 สัมผัสได้เลยนะฮะ มันจะมีพลังในการถล่มประตูในเกมบุกค่อนข้างสูงนะครับแต่ มันมีความน่ากลัวแฝงอยู่ ก็คือ ถ้าวันใดวันหนึ่งคริสเตียโน่ โรนัลโดในจังหวะใดจังหวะหนึ่งคริสเตียโน่ โรนัลโดนะจังหวะบุกขึ้นมาแล้วเขาอยู่ในสภาพที่พร้อมยิง เหลี่ยมดีอะไรดีก็แล้วแต่แต่ ไม่ ใครบางคนไม่จ่ายบอลให้กับคริสเตียโน่ โรนัลโด มันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นมันจะมี reaction แบบ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมแล้วเจออะไรอย่างเงี้ย โอ้ยผมขวัญกระเจิงอ่ะถ้าเป็นเด็กด้วยนะ <laughs> เห็นมาบ่อย <laughs> ล่าสุดยูโร นะฮะ ยืนรอบอลที่ไหนเดียโก้โจต้าอยู่ในหน้าประตูมีตำแหน่งที่จะก็ยิงได้ถึงแม้จะอาจจะมีตัวบล็อกอยู่แต่โรนัลโดยืนโล่งโจต้าไม่ส่งโอ้โหเป็นฟืนเป็นไฟ ผมมองเลยว่าโอ้โหเด็กเด็กมันต้องขวัญหนีขวัญกระเจิงแน่นอนนะครับเออ เนี่ยนี่คือสิ่งที่มัน มันจะต้องเจอแน่นอนแล้วจะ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 จัดการยังไงซึ่งบางคนมองว่าว่าโอ้มันจะไม่เห็นเป็นปัญหาเลยก็แค่ในเกมเดี๋ยวจบจบแล้วก็จบจบกันไปนะฮะมัน มันจัดการได้นะครับแต่ผมมองเลยว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดด้วยวัยขนาดนี้ด้วยเขามาอยู่ในจุดจุดนี้เขาก็คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกคนหนึ่ง เขาแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกผมไม่เชื่อนะครับว่า เขาจะปรับปรุงเขาจะแก้ไข ไม่ผมมองภาพคริสเตียโน่ โรนัลโดในจังหวะที่เขาหลุดยืนรอหน้าประตูแล้วน้องไม่ส่งให้ หรือยิงเองไปติดแล้วโรนัลโดจะปรบมือไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกนิ้ว ดีแล้วดีแล้ว ผมไม่เชื่อผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อ นะฮะ อ้าวนี่คือสิ่งที่มันแฝงมากับกับ energy ที่พุ่งพล่าน มันคืออีกมุมหนึ่งนะฮะ และผมก็กลัวอีกอย่างหนึ่งบอลที่เคยไหลลื่นมันจะกลายเป็นว่า อะไรก็ฝากไว้ที่คริสเตียโน โรนัลโด จังหวะของเกมมันจะ ไหลลื่นขนาดไหนหรือเปล่าไม่รู้ นะฮะ มันจะเกิดความเกรงใจ บางทีเกิดจากจะสร้างสรรค์อยากจะอะไรก็แล้วแต่มันต้อง เอ๊ะ มันต้องเกิดนะมันต้องเกิดอาการเกรงใจเกิดขึ้นเพราะว่ามีผู้มีอิทธิพลอยู่ในในสนามตอนนั้น นะครับ อ่า คือมันไม่ได้เซตเกมมันไม่ได้สร้างสรรค์ด้วยระบบที่พวกเขาเคยเล่น อย่างน้อยๆป็อกบาคนหนึ่งก็เป็นคนที่มีอิทธิพลกับเกมค่อนข้างสูงคนหนึ่ง แต่ป็อกบาจะเล่นอย่างไรถ้าเขายังอยู่ในทีมอยู่นะจะเล่นอย่างไรให้มีตัวตน ในสนาม ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นตัวประกอบหนึ่งหนึ่งอยู่ในสนามป็อกบาเขา เขาเป็นอีกเกรดหนึ่ง นะฮะเออ อ่านะฮะอ่ะ อยู่ที่โด้คนเดียวนั่นแหละจะวางตัวอย่างไรอย่างที่ผมบอกแหละมันมันแก้ไขเรื่องนิสัยส่วนตัว การ action หรืออะไรก็แล้วแต่ยากนะครับ ก็ ก็ ก็ถือว่าเป็น character นะความมุ่งมั่นนะจบแล้วก็คงจบกันผมก็คงคงไม่ได้ ไม่ได้คิดว่ามันจะสร้างปัญหาเด่นชัดมากมายนะครับแต่ได้แต่เดี๋ยวดู action ได้เลยนะฮะมันจะมี reaction แบบนี้นะฮะในเกมนะครับ กลัวว่า ไอ้ action ของความเกรี้ยวกราดตรงเนี้ย มันน่าจะไปผลักดันให้คน เกรี้ยวกราดแล้วก็เล่นด้วยความมุ่งมั่นเพื่อชัยชนะเล่นเพื่อชัยชนะทุ่มเทเพื่อชัยชนะ นะ หวังว่าคงจะเป็นการเติมไฟไม่ใช่ไปจุดไฟเผา ให้ จิตใจมันฟอนะฮะ <laughs> นะไม่ให้คนอื่นมอดไหม้เอาไว้ง่ายๆ นะครับนี่คือการซื้อทางการตลาด หรือไม่ไม่รู้แต่มันเกี่ยวข้องมันได้ผลประโยชน์รวมกัน win-win เลยทั้งเรื่องผลงานทั้งเรื่องการแนวรุกการทำทำประตูการอะไรต่างๆรวมถึง commercial ด้วยมันเรียกอะไรวะยิงปืนนัดเดียวตุ้มได้นกหลายฝูงเลยอะนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็นึกเสียดายโอเล่กำลังทำทีมด้วยด้วยวิถีวิถีของตัวเองด้วยวิธีการเล่นของตัวเองด้วยวางแผนแนวทางกำลังสร้าง สร้าง ดี เอ็น เอ ของตัวเองอะนะฮะ อ่า มันกำลังเริ่มเห็นผลแล้วล่ะ อ่า แต่ว่ามันต้องมา มาเปลี่ยนอ่ะ ผมเชื่อเลยวิธีมันต้องเปลี่ยนแน่เลย เพราะว่ามีโดมาแล้วคุณต้อง เพราะมีโดอยู่ในทีม คุณต้องเล่นโดย โดยใช้โดให้มีประโยชน์ให้มากที่สุด ใช่ไหม ไอ้วิธีเล่นแบบเดิมๆ คุณเล่นด้วยการไปเล่นเป็นทีม แบบนี้โดยที่ มันก็ดีอีกแบบนึง แต่ถ้ามึงมีโดแล้ว แล้วคุณไม่ใช้โดให้เต็มที่ ก็เสียของอีก นี่คือปัญหาที่มันยากสำหรับคน คนทำทีม นะฮะ มันลำบาก ลำบาก นะฮะ ก็ รู้ได้เลยเลยว่า มีคนบางคนมอง เป็นผู้มีอิทธิพลมองว่า ไอ้การทำทีมในรูปแบบหาแนวทางของตัวเองนะโอเล่ ตบหลังเลย เฮ้ย มัน มันนานไป รอไม่ไหวว่ะ นะฮะ แล้วก็บอกว่า เอ้ย ตื่นตื่น นี่คือโลกความเป็นจริง เอาเนี่ย จัดให้เลย อย่าประสบความสำเร็จภายในปีนี้แล้ว ปีนี้ปีหน้าเนี่ย ต้องได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันอีกทีนึง มัน มันนานเกินที่จะรอแล้ว อะไรอย่างเงี้ย นะครับ <laughs> อยู่ลำบากนะฮะ อยู่ในทีมที่มี มีผู้ทรงอิทธิพลทั้งบนทั้งล่าง ทั้งนอกทั้งในเต็มไปหมด นะฮะ คริสเตียโน่ โรนัลโด้ด้วยวัย สามสิบหก ปี พรีเมียร์ลีกไม่เหมือนลีกอื่นๆที่เขาเคยเล่น นะครับ บางคนบอกว่า โอ้ย โดเคยเล่นมาก่อนพรีเมียร์ลีกทำไมจะไม่รู้จักแหม ใช่ครับ โดเคยเล่นเมื่อสมัยยังหนุ่ม มันกี่ปีมาแล้ว สมัยตอนนั้นที่พรีเมียร์ลีกเป็นยังมี Big Four อยู่เลย เดี๋ยวนี้เป็น Big Six แล้ว และทีมเป็นลีกที่ทีมเล็กพร้อมจะขย้ำทีมใหญ่ เป็นลีกที่แต่ละสัปดาห์มีพลิกไปพลิกมาตลอดเวลา แพ้กันเป็นงูกินหางก็เคยมาแล้วนะครับ ลีกที่ ไม่รู้ว่าเล่นบอลหรือมวยปั้ม บางทีบางนัด <laughs> ถ้าคริสเตียโน่รักษาสภาพแล้วก็ยิงต่ออย่างที่บอกอะผมว่ามียิง ยี่สิบ ลูกขึ้น เอาปีแรกก่อน ปีแรก สอง ปีแรกถ้ารักษาสภาพเล่นได้แบบ เจอกับความกดดันอย่างหนักเจอกับการเล่นบอลในสไตล์พรีเมียร์ลีกยุคนี้ รักษาสภาพได้ตลอดรอดฝั่ง ผมว่านี่แม่งคือคุณมันยอดมนุษย์แล้ว ยอดมนุษย์มาเวลตัวจริงเสียงจริงเลย นะฮะ มาเกมนี้จะเดินไปอย่างไร เวลามันคือคำตอบครับนะฮะ มันจะเป็น มันจะก็เลยแหละเวลามันจะเดินไปข้างหน้า หรือมันจะไป นับถอยหลัง เดี๋ยวต้องรู้กันนะครับ อ่ะ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของการคุยกัน ทอล์กกันนะครับ เกี่ยวกับวิถีของฟุตบอล เรื่องของฟุตบอลนะครับ แต่มันก็คือได้ประโยชน์แหละ อยู่ที่จะบริหารประโยชน์ อยู่ที่บริหารคนกันอย่างไร นะครับ ก็เป็นปัญหาเป็น การบ้านที่ปวดหัวมากสำหรับ นาโอเล่แหละนะฮะ อยู่ๆก็ อ่ะโอเคเขาอาจจะเคยเล่นด้วยกันมาก่อน นะครับก็ด้วยความเป็นพี่เป็นน้องนะฮะก็น่าจะคุยกันได้ปรับตัวได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ ต้องไม่ให้น้อยไปแล้วก็ต้องไม่ให้ action ไม่ให้เขา มีบทบาทมากไปนะครับแล้วก็ ต้องต้องนึกถึงจิตใจคนอื่นๆด้วยนะครับที่อยู่ในทีมนะฮะ ถ้าเกิดวันดึงนะคริสเตียโน่ โรนัลโดเกิดมี action ที่มากไปกว่ากัปตันทีมตัวจริง นะมันก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำถ้าวันหนึ่งเกิดมีบทบาท มากกว่ากุนซือที่สั่งการอยู่ข้างสนาม ขึ้นมานะฮะนั่นแหละคือตัดการจัดการอย่างไรไม่ให้มากไปน้อยไป ยากนะ <laughs> สำหรับคนอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโด ถ้าเป็นคนอื่นๆที่ เป็นคนง่ายๆไม่พูดอะไรก็ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ที่เงียบๆอะไรก็ได้ ไม่ค่อยมี action ไม่ค่อยอะไร อันนั้นจะจะคุยกัน จะจะปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายกว่า ซึ่งมันไม่มีหรอกครับซูเปอร์สตาร์ที่ไม่มีอีโก้อย่างนี้ ไม่มี นะครับ นะ อ่ะก็มองย้อนกลับมาทีมเราลิเวอร์พูลก็โชคดีที่เราไม่มีผู้ทรงอิทธิพลมากมายขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อน นะครับแต่ถามว่ากว่าเราจะปลุกปั้น เข็นกันมาโดยให้ทุกคนรักใคร่กลมเกลียวกัน จนถึงทุกวันนี้ใช้เวลาหลายปีนะ นะฮะของทุกอย่างมันต้องใช้เวลา นะคนที่มาจากหลายที่ต่างคนต่างเก่งพอๆกัน แต่ไม่ถึงกับเก่งโดดอยู่คนนึงเนี่ยมันต้องใช้เวลายอมรับกันนะ ผมว่ามันเป็นสิ่งมันก็ดีคนละแบบนะครับถ้าแบบว่าต่างคนต่างเก่งพอๆกันแล้วมากันคนละที่ก็ใช้มันก็แค่ใช้เวลาจูนพอจูนติดแล้วทุกอย่างมันจะเนียนกริบ นะครับแต่ถ้ามีแบบเพศว่าอยู่ๆก็มีแบบโดดมาเลยเป็นนี่คือระดับเบอร์หนึ่งของโลกมา ถ้าเบอร์หนึ่งของโลก บริหารจัดการตัวเองปรับปรุงตัวเองหรือปรับให้เข้ากับคนอื่นได้ เด็กทุกคนจะได้ประโยชน์จากเบอร์หนึ่งของโลกแบบ ประโยชน์เต็มๆนะฮะ มันมองมุมไหนมันก็มีประโยชน์ได้ประโยชน์เต็มไปหมดแต่ในประโยชน์นั้นมันก็จะมีโทษแอบแฝงอยู่ถ้าบริหารจัดการไม่ดีพอ นะครับเอาใจช่วยครับ <laughs> เอาใจช่วยในฐานะ ในฐานะ ในมุมของฟุตบอลในโลกของฟุตบอลนะครับ ส่วนในเรื่องของ การแข่งขันในเรื่องของแฟนในเรื่องของทีมในเรื่องของสโมสรอีกเรื่องหนึ่งเราก็จะคอยดูคุณนะครับ ต่อไปแบบจับตามองเป็นพิเศษนะฮะอ่ะวันนี้ เป็นการคุยกันชิวๆสบายๆคอบอลทอล์คครับแต่เดี๋ยวเจอกันในช่วงดึกอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงไลฟ์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณไปก่อนนะครับ ความยาวไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไปนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ มันเหมือนกับขับเฮาส์เหมือนกันนะเนี่ย ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์